ท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮานี่ก็จั่งซี้แหละครับ แดดรำไร ขี้ฝ้าหลายครับมื้อนี้ มื้อวานนี่ก็ตกครับ บ่ายๆ มาตก คนก็ตากข้าวกัน โอ้ย วุ่นวายกันไปหมด ตกไปสองมื้อแล้วครับ มื้อวานมื้อก่อนในวันที่เท่าใดล่ะ ที่ 6 ที่ 7 เนาะ ตกไปสองมื้อครับ ยามมื้อแลง ถือว่าตกได้น้ำได้เนื้อคือกันครับ แข้งเปียกหมดแล้วครับ จากๆ มื้อนี้ก็ออกมาท่งมาท่าคือเก่าครับผม มาจอบเบิ่งข้าวว่าใกล้สิได้เกี่ยวมื้อใด ได้มื้อนัด มื้อนัดหมายกันแล้วครับ ใส่ปลาไว้ก็สิมายามปลา เนี่ยครับ ยามดาง คือเอิ้นอิหยังบ่ฮู้ ใส่ไว้แต่เมื่อวานนี่ครับเนี่ย เป็นปลากระเดิดครับ ปลากระเดิดซะมากกว่า ปลากระเดิด ปลากระดีเนาะ ปลากระเดิด ปลากระดี ปลาเข็งน้อยก็มีครับเนี่ย ปลากระเดิด ปลากระดี ปลาเข็งน้อยก็มี ตากแดดแล้วก็ทอดครับ ปลารุ่นนี้ ยามดางครับพี่น้อง โอ้ มีหยังบ่น้อนี่ อิส มีเห็นแต่กะปู จับโคโลอยู่แท้ เอา จวดจาดกันเล็กน้อย ปูสองตัว มีปูด้วย โอ้ อันนี้ทำไมตะแคงแป้งแงงอย่างเงี้ย โอ้ย เป็นยังไงเนี่ย โอ้ อันนี้มีทั้งปู มีทั้งปลา นี่เลย ปูแล้วก็มีทั้งปลา โอ้ ยามปลาครับ พอได้หมกครับผม แกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บครับเนี่ย รุ่นเนี่ย ก้างบ่ค่อยมีดอก ยามโต่งครับพี่น้อง น้ำก็เซาไหลแล้วเนี่ย น้ำขาดน้ำเขิน มาเบิ่งปลามันบืนบ่ ปลาข่อนนะครับ มันสิบืนมา